สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำแม่กุญแจสแกนนิ้วค่ะของ CHOOZE นะคะ รุ่น PL-04 ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นกันน้ำ IP68 เลยค่ะ วัสดุเครื่องสแตนเลส 304 นะคะ แน่นหนามากๆค่ะ มาดูในกล่องกันนะคะว่าได้อะไรบ้างค่ะ 2 ดอก Electronic Keys ค่ะ Emergency Key นะคะ 2 ดอกเลย แล้วก็ตัว padlock นะคะ ตัวเครื่องนะคะสแตนเลส1เครื่องนะคะ แล้วก็สาย USB พร้อมคู่มือการใช้งานค่ะ ตัวนี้เราลิงก์มาให้เรียบร้อยให้ลูกค้าดูแล้วนะคะ ใช้งานได้ 4 ระบบเลยนะคะ มีสแกนนิ้วนะคะ ตัวอยู่ที่ตัวเครื่องแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ระบบที่ 2 นะคะก็คือตัว Electronic Keys ค่ะ ก็แค่เสียบแล้วสแกนนิ้วได้เลยใช้ไฟนะคะ ส่วน Emergency Key ใช้เป็น manual ค่ะ ใช้ได้ทุกกรณีนะคะ ถึงแม้ตัวเครื่องจะไม่มีไฟนะคะ แล้วก็ Application Tuya ค่ะ เรามาดูนะคะ Application Tuya ใช้ง่ายมากๆนะคะ เป็นระบบบลูทูธค่ะ Support Android นะคะ ตัวเครื่องนะคะก็โหลดตัว Tuya มาได้เลยนะคะ ตัว Application Tuya ก็เป็นระบบบลูทูธใช้งานง่ายค่ะ เหมือนสินค้า IoT ทั่วไปนะคะ ลูกค้าก็ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ลิงก์ตัวเครื่องนะคะ ลูกค้าก็จะได้หน้าตาสีเขียวๆ เป็นรูปกุญแจแบบนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนชื่อได้ สามารถแชร์ให้มือถือหลาย ๆ เครื่องใช้งานได้เหมือนกัน หลังการปลดล็อกแล้วนะคะ ตัวเครื่องเขาจะยกเลิกการเชื่อมต่ออัตโนมัติค่ะ เพื่อ save แบตค่ะ มาสาธิตการใช้งานนะคะ ทั้ง 4 ระบบของเราค่ะ เริ่มต้นโดยการใช้ Application ค่ะ Application เราลิงก์เรียบร้อยแล้ว เราก็สไลด์ได้เลยค่ะ ปลดล็อกผ่านแอปนะคะ ระบบบลูทูธค่ะของ Tuya รวดเร็วมากๆค่ะ ระบบที่ 2 นะคะก็คือสแกนนิ้วค่ะ สแกนนิ้วของเรานะคะ หากเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แสดงว่าไม่ได้เมมไว้นะคะ นิ้วที่เมมไว้จะเป็นสีเขียวและปลดล็อกได้แบบนี้ค่ะ ใช้ได้ทั้งหมด 20 นิ้วเลยนะคะ สะดวกรวดเร็วแล้วก็เสถียรมากๆค่ะ วิธีที่ 3 นะคะก็คือ Electronic Key ค่ะ เราเสียบไปแล้วก็ใช้นิ้วไหนก็ได้สแกนนะคะ ขอแค่มีตัว Electronic Keys นะคะ ก็จะปลดล็อกได้นะคะ ส่วนวิธีสุดท้ายวิธีที่ 4 นะคะ ก็คือ Manual Key ค่ะ ตัว Manual Key กุญแจตัวนี้นะคะ ก็สามารถปลดล็อกได้ถึงแม้ตัวเครื่องจะไม่มีไฟนะคะ ส่วนเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ใช้ง่ายมากๆค่ะ เพียงเราชาร์จไว้ 35-50 นาทีค่ะ แล้วก็ใช้ยาว 8-12 เดือนเลยนะคะ ส่วนการบันทึกนิ้วมือค่ะ ก็บันทึกได้ 2 ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกคือผ่าน Application ค่ะของตัว Android นะคะ หรือจะบันทึกผ่าน padlock ตัวเครื่องเองเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวเครื่องนะคะรองรับนิ้วมือได้ถึง 20 นิ้วมือเลยนะคะ แอดมิน 2 นิ้วค่ะ แล้วก็ normal user อีก 18 นิ้วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่า ล็อกอินนะคะผ่านตัวเครื่องเองนะคะ เราก็จะมีการยืนยันตัวแอดมิน2นิ้วแรกก่อนนะคะ เพื่อบันทึก user ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็สะดวกเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าค่ะ ใครใช้ iOS ค่ะ ก็แนะนำ add ผ่านตัวเครื่อง padlock เองได้เลยนะคะ ส่วนใครใช้ Android ก็สามารถบันทึกผ่านตัวแอปได้ค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อ CHOOZE ไปได้เลยค่ะ แม่กุญแจกันน้ำ IP68 ค่ะ